จะเดินเข้าไปอ่านดูอะไรวะเนี่ย ถ้าคุณเห็นกระดาษแผ่นนี้ ขอให้คุณทำตามเพื่อความปลอดภัยของตัวเองกฎการนั่งรอรถโดยสารในศาลาแห่งนี้ กฎข้อที่ 1 คุณอาจจะเห็นเงาของคนซ่อนอยู่มุมมืด ในระยะสายตาที่คุณสังเกตได้ อาจจะเป็นหลังต้นไม้ หรือหลังพุ่มไม้ อย่าไปสนใจมันเดี๋ยวมันก็หายไปเอง กฎข้อที่ 2 เวลาดึกๆจะมีรถโดยสารขับมาหนึ่งคัน จะจอดตรงหน้าศาลาให้คุณปฏิเสธไปซะ แม้ว่าเขาจะให้ขึ้นฟรีก็ตาม แล้วให้คุณกลับไปนั่งที่เดิม และไม่ต้องสนใจเขาอีก เดี๋ยวเขาก็จะขับรถออกไปเอง กฎข้อที่ 3 ให้คุณทิ้งของไว้สักหนึ่งอย่างไว้ตรงศาลา แล้วให้คุณเดินออกจากศาลาไปตามถนน เดินไปสักพักคุณก็จะเจอเข้ากับศาลาข้างทางรูปร่างเหมือนศาลาที่คุณเพิ่งจากมา สิ่งที่คุณต้องทำให้คุณสังเกตดูว่าสิ่งของที่คุณวางไว้นั้น มันยังอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ให้คุณเดินต่อไป กฎข้อที่ 4 เมื่อเวลาใกล้ถึงตี 3ให้คุณรีบเก็บข้าวของของคุณให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว และให้คุณหาที่แอบบริเวณต้นไม้หรือหลังพุ่มไม้ มันจะมีบางสิ่งตามหาคุณ มันอาจจะเป็นตัวตายตัวแทน ถ้ามันไม่เห็นคุณมันก็จะหายไปเอง ขอให้คุณโชค